สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอสั่งพัดลมผ่านแอป Blynk ค่ะ ดิฉันนางสาวเกตมณีนุสุขค่ะ เลขที่ 2
ดิฉันนางสาวขวัญชนกจินตฤทัยเลขที่ 4 ค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาแนะนำอุปกรณ์นะคะ อันแรกก็คือพัดลม อันที่สองก็คือบอร์ด ESP 8266 3 รีเลย์4ก็คือโมดูล AC to DC จาก 220 โวลต์เป็น 5 โวลต์ แล้วก็ 5 เป็นสายไฟ 6 ก็คือ Wi-Fi 7 มือถือ แล้วก็ 8 แอป Blynk ค่ะ
สร้างขึ้นเพื่อศึกษาระบบ IoT และแอปพลิเคชัน Blynk ประโยชน์ที่ได้รับก็คือได้เรียนรู้ระบบ IoT และแอปพลิเคชัน Blynk ในการทำงาน
ปัญหาหรืออุปสรรคที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือพัดลมของเราไม่มีสายเบอร์0แล้วก็รีเลย์ที่สั่งมาก็คือจะทำงานโดยการที่คำสั่งจะต้องเป็น low ต่อจะเริ่มทำงานค่ะ ซึ่งมันมีปัญหาตอนรับสั่งจากบอร์ดค่ะ ก็เลยต้องแก้อยู่พักหนึ่งค่ะ
แนะนำการทำงานของพัดลมเมื่อเราเสียบปลั๊กจากไฟ 220 โวลต์ เราจะไปแปลงไฟเป็น 5 โวลต์ที่โมดูลแปลงไฟเป็น 5 โวลต์ ส่งไปที่บอร์ด ESP ให้บอร์ด ESP ส่งข้อมูลไปที่รีเลย์ รีเลย์จะทำหน้าที่เปิดปิดไฟ เมื่อเรากดเบอร์ 1 เบอร์ 1 จะติด แล้วเบอร์ 1 จะดับ เมื่อเรากดเบอร์ 2 ไฟเบอร์ 2 จะติด แล้วเบอร์ 1 จะดับ เมื่อเรากดเบอร์ 3 ไฟเบอร์ 3 จะติด แล้วเบอร์ 1 จะดับ แต่เมื่อเรากดเบอร์ 0 ไฟทุกอย่างจะดับและจบการทำงาน อันนี้คือการสาธิต
ขอบคุณค่ะ